เอาล่ะวันนี้เกมที่เราจะเล่นนะครับจะเป็นปัญหาคณิตศาสตร์นะคะให้ตอบคูณเลขภายใน15วินาทีเริ่มแบบไม่ใช่
อืม โอ้ ยากนะฮะ
ฉันล้อเล่นเอาล่ะเกมแรกเนี่ยนะครับคือ1ถามคำถาม ให้ทั้งคู่
นี่
อ่ะ
来，我们第一个的游戏就是说互相来回答问题跟问问题，就是我们所说的 Q&A。
โอเค Q&A เราจะเริ่มถามคำถามนะครับอย่าแอบดูกันนะคะหลับตาไม่ใช่หลับตาจะเขียนได้ยังไงล่ะเธอ
มาฮะ
คำถามแรกนะ
ครับผม
ตอบว่าบนปฐพีนี้ใครหน้าตาดีสุดไม่ใช่
บาสครับ
我刚刚问就是在这个世界谁长得最帅？小胖就说那是我了。啊，
不行，
开玩笑开玩笑
你应该说我。
我
我
哦不不不不不，
OK，过过过过过
<laughs>
啊！好，那我们开始问第一个问题吧。第一个问题是什么？你说一下吧。
第一个问题就是说，他们最喜欢对方，对，就是说互相喜欢对方的哪一个部分，就是身体的哪一个，就是感觉
感觉哪一个最好看、
最好看。
最帅啊？คำถามแรกนะครับน้องคิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยส่วนไหนหล่อที่สุดดูดีที่สุด我感觉这个问题很难回答，因为双边都长得很帅。
อะไร ฟัง
ไม่เมื่อกี้แฟนคลับบอกว่าหล่อทั้งคู่เลยครับ
อะไรดีที่สุด
เออแฟนคลับบอกว่าหล่อทั้งคู่เลยอ่ะฉันก็ไม่รู้จะตอบยังไงดี
อืม大家都说都很帅是吧？
เป็นเรื่องธรรมดา
小胖说啊那正常的
ชอบอะไรเหรอ
胖胖帅ตาพังพัง เอ๊แฟนคลับบอกว่า พังพังแอบมองของดุลหรออย่าโกงสิจ้า
ไม่ยอมไม่ยอม
พังพังเปียโทข้างเขียนเสร็จแล้วเนาะ
没有，也有人说墩墩长得最好看了。
คนบอกว่าน้องดุลก็หล่อมากเลยเอาล่ะเขียนเสร็จแล้วนะ5 4 3 2 1หันกลับมา Let me see
นี่ ผิดด้านครับ
เออผิดแล้วครับ
ดุล
คุณชอบอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร
โอเคเรามากลับที่คำถามแรกก่อนแล้วกันเอาที่พี่เข้าใจก่อน บาสเธอคิดว่าคิ้วของดุลดูดีที่สุดใช่ไหม
ครับผม
โอเคอ่ะฟาดี้
哦，Q เหรอครับ
คิ้ว
就是
yes
他们觉得说他的那个眉毛
这个
ไหนดูดิ
长得最好看，
อ่า
但是他又擦掉了。
อันนี้คืออะไร
แต่ว่าดุลพี่ขอถามหน่อยลูก พี่ไม่เก็ตว่ามันคืออะไร มันคือ la différence หรอ
ไม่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 นี่ไงข้างๆพุงไง
อ๋อ
พุงไง
อ๋อ
理解了
肚腩
他感觉肚腩是最好看
长着墩墩的肚腩是
不不，墩墩感觉
胖胖
胖胖的肚腩是最好看
的肚腩是，大家别理解错了哈，这个 PP 呢不是跟我们理解的 PP 是一样的哦。
โอเค胖胖胖胖หนูรู้สึกว่าพุงของ เด็กอ้วนที่แท้จริงน่ารักสุดอ่ะ งั้นคำถามถัดมานะครับ อุ้ยเป็นไรไม่รู้
คำถามถัดไปครับ
想去中国哪个城市？
对，就接下来一个问题就是说，问他们呢，他们去过中国的哪一些城市？有就是最喜欢中国的哪一个城市呢？
เอาละครับคำถามถัดมาก็คือเคยไปเมืองจีนเมืองไหนบ้างแล้วแล้วชอบเมืองไหนมากที่สุด
โอ้
มีตัวเลือกให้สองตัวละกัน ปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้ หรือถ้ามีเมืองอื่นตอบก็ตอบอันอื่นก็ได้นะ各位非常认真的想。
好了，在这个过程当中呢，各位粉丝朋友们，大家帮忙分享一下直播间跟点关注哦，可以来参与今天我们的奖品跟我们直播的福利。
过来看我们太晚了直播间和 La Difference by พินิวัฒน์ 直播间
มา ตอบได้ละ
โอเคครับคำตอบ
นี่ครับผม
Let me see
ถึงตู้
เฉิงตูสอง
สอง
โอเค
到那个
胖胖说喜欢成都，
เซี่ยงไฮ้ไงเซี่ยงไฮ้ ช่างไฮ้
还画了一个熊猫在旁边，所以他喜欢成都。
然后二就是喜欢上海。
ช่างไฮ้
OK，然后ดุล喜欢上海。
哦，上海，
这里有没有上海的朋友举手一下？
อืม
上海的朋友扣个一，成都的朋友扣个二，有没有啊？
有没有上海和成都的？
有哦，好多呢。
โอเค
ตัว
เมื่อกี้ถามว่ามีแฟนคลับคนไหนอยู่เซี่ยงไฮ้หรือไม่ก็อยู่เฉิงตูไหมครับรอทุกคนตอบต่อมานะครับที่สารเพื่อน 问题
第三个问题呢，就想问一下，他们觉得怎么样去形容对方？觉得对方就是怎么样去形容，用什么形容词去形容？
ข้อ3นะครับก็ถามว่าคิดว่าอีกฝ่ายเหมือนอะไรมากที่สุด
เหมือนอะไร
เหมือนคนเหมือนเทพบุตร长得像天神男神一样
嗯，
จิตแท้
你看胖胖一直盯着墩墩的脸。
我感觉ได้เดี๋ยวเขียนมาก่อน
ต้องเป็นสัตว์หรือว่าเป็น
อะไรก็ได้ ส้มตำมะละกออะไรก็ได้ได้หมดเลย
嗯，哦，有粉丝说了，成都是胖胖第一次来中国的粉丝见面会哦。
โอ้นี่มีคนเขาจำได้ด้วยว่าน้องเนี่ยไปเฉิงตูเป็นครั้งแรก
ใช่
เพื่อที่จะมา meeting แฟนคลับ
ใช่แล้วครับ ก็เลยชอบที่สุดครับเป็นครั้งแรกที่เจอทุกคนเลย
那肯定是铁粉。
มีคนมาจากเซี่ยงไฮ้ด้วยนะจ๊ะ แต่คนกวางตุ้งบอกว่าน้อยใจทำไมไม่บอกกวางตุ้งเนี่ย
จริงๆจริงๆรักทุกคนนะครับชอบทุกที่ครับประทับใจทุกที่ครับ
其实
其实他喜欢全国各地的，就是大粉丝们他都喜欢，只是他去过就比较喜欢那个城市而已。
อ่า ดูสิคนหางโจวก็มาน้อยใจบอกทำไมไม่มีใครชอบหางโจว
嗯，
อ่ะ
คือผมไปมาหลายที่ครับผมจริงๆจะเป็นที่ไหนก็ได้ถ้ามีทุกคนอยู่นะครับผม
哎呀，好甜啊！他说其实啊，中国什么地方他都喜欢的，只要有粉丝等着他、爱着他，他就喜欢了。OK，好，那我们看他的答案吧。第一就是หมาป่าแล้วน้องดุลล่ะครับ
อะไรเนี่ย
อันเนี้ย ลูกบอลครับ
มันคืออะไรนะดุล
ลูกบอลครับลูกบอล
บังเอิญฉันไม่จบศิลปะว่ะฉันเลยตอบไม่ถูกโอเคได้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 หมาป่ากันก่อน
หมาป่า他就是说那个
หลาม
胖胖，就是说那个墩墩长得像一头狼，像一头野狼。
ขอถามหน่อยได้ไหมที่เชื่อว่าแฟนคลับอยากรู้
ใช่ ครับ
เขาเหมือนหมาป่าตรงไหนอะเธอ他长得像狼吗？为什么你感觉他长得像狼？
嗯，是他比较凶吗？
เหมือนมนุษย์หมาป่า
还是说
ทำไมมีขนเยอะหรอ
มีขนเยอะเขาเป็นมนุษย์ขน
อ๋อ因为他ตัว
他身上的毛发，
毛比较多好像一个เขาเรียกอะไร
说他的毛发比较丰，就是比较那个茂盛一点，
โอ้好像狼一样
อะไรของคุณเนี่ย
对，像一头狼一样。
อะไร
เฮ้ย这个我再问一遍，因为我真看不懂น้องสัตย์สาบานว่านี่คือลูกบอลจริงๆใช่ไหมลูก
ก็ลูกบอลแต่ว่าผมเพิ่มขาให้ด้วยลูกบอลมีขา
ลูกบอลมีขาแล้วข้างบนมันคือลูกตา
ขา สั้นๆ
ไอพี่ไม่เข้าใจจินตนาการไงนี่คือจินตนาการอันล้ำ
ใช่ไหม
แล้วบอลเป็นตาครับตา
เลิศ
โอเค
เอาเป็นตาให้ด้วย
อืม
他说长得像个球。
这个就不是长得像球，这就是球
哦，他没有，他说长得像个有手有脚的球。
啊，对对对所以啊ทำไมถึงเหมือนลูกบอลเนี่ย
ทำไมถึงไม่เหมือนนะครับ <laughs> เหมือนมากกลมเนาะ
โอเค我刚刚问就是为什么你感觉他长得像球，他就问我为什么你感觉他长得像球啊？他这么圆圆丰满
เหมือนไหม เหมือนไหม
胖胖，
เหมือนไหม
เหมือน
嗯，
เออเหมือนแล้วครับเพื่อน
เอานี่
แล้วจุดจุดข้างๆมันคืออะไร
อันนี้คืออะไร
ขาไงครับ
แล้วนี่ไม่อะไรนี่คืออะไร
เอาอันนี้ของอ่ะไม่เป็นไรครับไม่ต้องดู
อ๋ออันนี้คือแบบเหมือนพื้น
อ๋อ他所以他说就是像球一样，然后有一个
有手有脚的球，
然后小小的
而且他说他不是长得像球，他就是个球。
<laughs> 对อ่ะโอเคงั้นเราเก็ตละ อ่ะงั้นคำถามถัดไป
好，第四个问题就是说，想问一下他们对对方的印象怎么样？
ขอถามนะครับข้อสี่ประทับใจอะไรในอีกฝ่าย
อันนี้ต้องต่อเป็นคำพูดรูปวาด
สั้นๆก็ได้จะเป็น
สั้นๆก็ได้
น้ำตาไหลตอนเขียนก็ได้หรือละเอียดเลยแล้วเขาเสียสิงหลง
嗯，因为我们让他们简短的去回答一下他们对他们的印象是什么。
ดุล ฉันยอมแพ้เธอจริงๆเว้ย
สั้นไปสั้นไป
นะ
ถ้าไม่รู้นี่ฉันจะนึกว่าดุลตอบว่าประทับใจในรอยไฝนะหรือไม่ก็รอยสิว
嗯，
โอ้โห
他们在很仔细的去思考，因为让他们简短一下，所以刚才墩墩就点了个点，就比较简短，所以我们让他重新想一下。
นี่คนตั้งตัน
那ใคร不是ตรวจ那是点
对呀，那是不是很短？
那就是点
นี่ครับผม
那个是一个点。
เอายัง
คิดอยู่
อ่า
ผมไม่มีอะไรให้คุณประทับใจเลยเหรอ
哦，
โอ้มีหลายอย่างไงมันเลยคิดไม่ออก
นี่ครับอันนี้ของผมครับ
ความตั้งใจ
嗯，他就说他比较专业，比较那个认真，
认真真心
所以他对他的印象就是这个样。
ทำไมถึงเป็นความตั้งใจอ่ะจ๊ะ
เพราะว่าเขามาใหม่ครับผมคือเขามาแบบ เขาเพิ่งมาแล้วผมอยู่มานานแล้วเนี้ยแล้วเขารู้ว่าแบบมาร่วมแบบซีรีส์กับคนที่มีประสบการณ์แบบรุ่นพี่รุ่นอะไรเงี้ยคือเขามีความตั้งใจมากคืออยู่ในกองนี่คือจะแบบถือบทอย่างเดียวเลย เพื่อที่จะแบบไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้งานมันเดินช้าเพราะตัวเขาเองแต่ว่าเขาก็ตั้งใจแบบไปเรียนการแสดงหลายๆที่นะครับก็
อืม
พัฒนาขึ้นอย่างว่องไวมาก
因为他觉得他在工作当中，在演戏当中非常的认真，走到哪都是拿着个剧本，就非常的专心。他觉得这一点的话是让他感觉最欣赏、觉得最好的一个点。
嗯对
เพราะฉะนั้นนะครับอยากให้ทุกคนนะครับมาสนับสนุนความตั้งใจของคนเขานะครับผมด้วยการสนับสนุนซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
所以别忘记关注他们两个人的
电视剧。
电视剧。OK，因为ดุล和巴已经非常认真了。เอาล่ะคราวนี้มาดูที่น้องดุล แล้วเธอก็จุด
ไม่เอาความอ้วนแล้วนะ
好了，到了墩墩了，他还是点了个点。
还是点一个点ทำไมถึงเป็นจุด
เพราะว่ามันแทนได้หลายอย่างครับ จุดมันคือเหมือน
นี่
คือ ที่ผมต้องการจะสื่อคือเหมือนมันเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะว่าด้วยความที่แบบเวลา ทำงานด้วยกันหรือไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยคือผมรู้สึกว่าเขาเป็น partner ที่ดีครับ เหมือนคอยช่วยเหลือกันคอยเขาเรียกว่าอะไรสนับสนุนกัน
ก็เลยเป็นอันนี้ขึ้นมา
เลยเป็นจุดเหมือนแบบ
ใช่ครับก็เลยเป็นจุดนี้ขึ้นมาครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่จุดเดียวนะมันก็เป็นจุดสองจุดนะครับ
เป็น
ทำไมครับ
เพราะว่า
มันเป็นลูกตาใช่ปะ
มันเป็นลูกตา
ไม่ใช่
เพราะมันก็เหมือนเป็น partner ที่ดีต่อกันนะ
มันเป็นแบบเหมือนตัวแทนของเราครับผม
ใช่ครับใช่แต่ของผมอาจจะเป็นจุดใหญ่กว่าหน่อย
โอเค
อันนี้อาจจะเป็นจุดเล็กมากมาก
OK，这个我帮你翻译吧，因为我自己也听不太懂这个泰语。他说为什么用点表现呢？
ดีนะดีนะดีนะ
因为这个啊，
นิดหน่อย
真是到一个，因为吧真是到一个点，
ไม่มันลงมันไม่สะอาด
那个点是什么？帮助的点，他也会到。当一个好朋友的点，他也会到那个点，所以才是点。
就是说他在每一点方面都会很非常的去关心他的朋友，去支持他的朋友。你看他还是泰国人，都翻译不对。
嗯，OK，你棒，
<laughs>
讨厌啊，
โอเค
技术这个点真是很有意思。งั้นถัดมาแล้วกันนะครับข้อห้าอ่ะ到底有个问题了。
ครับ
第五个问题就是说，如果他们互相给对方一首歌，他想要给对方唱一首什么样的歌呢？
ถ้าจะมอบเพลงหนึ่งเพลงให้กับอีกฝ่ายจะมอบเพลงอะไร ลอยกระทง รำวงสงกรานต์
เพลงของพี่บอยโกสิยพงษ์ครับผม
เขียน
ฉันดีใจที่มีเธอ
โอ้ตายแล้ว
ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนไหน เพลงนี้ครับผม
น่าตอนนี้แฟนคลับบอกว่าเพราะมากเลย
哦，他这一嗓子吼来了100多个人哈。
คือที่เลือกเพลงนี้เพราะว่า เหมือนผมอ่ะเคยเป็นคู่วายใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่มีคู่ยาวมากครับผมจนมามีเขาที่เข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่แฟนคลับทุกคนอยากจะเห็นเพราะว่าเราเกิดมาจากวายทุกคนก็อาจจะอยากเห็นมาจากแบบอยากเห็นผลงานที่เป็นวายบ้างแล้วพอดีก็ได้เขามาเติมเต็มในส่วนนี้ครับผม ก็เลยฉันดีใจที่
โอเค
มีเธอเพื่อพวกเธอทุกคนนะครับผม
刚刚他唱这首歌就是泰国非常有名一首歌，ฉันดีใจที่มีเธอ，意思就是我非常高兴有你啊。为什么？因为他说平时他工作就是关于这个要有一个搭档吧，要有一个好搭档，然后他自己也很盼望有一个好搭档，终于遇到了ดุล，ดุล也是他一直盼望这个好搭档，所以他才把这首歌给ดุล。哎呀，非常感动的。
有你。
อ่า
所以如果谁喜欢再点赞，然后别忘记过来分享我们的直播间，泰玩乐直播间和拉迪贝红在
ที่นิวัฒน์
พินิวัฒน์ 直播间。
对，点赞、关注加分享哦，大家互相点赞一下，关注一下，现在已经1000个人了。
อ่าโอเค然后另一个ดุล น้องดุลครับน้องดุลจะมอบเพลงอะไรให้กับน้องบาส
ต้องเขียนไหม
ไม่ต้องร้องเลยก็ได้ 不用写唱直接唱也行
เฮ้ย อยากร้องว่ะ
ร้องไม่ได้
เออ 不用写了唱歌
ว่าแล้ว ว่าแล้วอยากให้ร้องเลย เพลง ไม่ได้เขียนนะเพลงพูดไม่ค่อยถูกครับ
มันมีเพลงอันนี้จริงๆใช่ไหม
มันมีครับมันมีเพราะว่า
มีเอวีนอม
AB Normal ครับเดี๋ยวผมให้เขาร้องให้ฟังดีกว่า
เหรออ่า
one two three go
โอ้ย อาจจะ พูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกใช่ไหมแต่จะบอกให้เธอได้ฟัง นั้น ทุกทุกอย่างจะเก็บอยู่ในหัวใจ ประมาณนี้ครับผม
โอเค
จำเนื้อไม่ได้ครับขอโทษด้วยครับ
อ่า 这个歌พูดไม่ค่อยถูก中文应该翻译成无话可说吧。
应该是叫做就是说不出来。
说不出来啊，但因为ดุล不太会唱歌，所以他就让巴斯替他唱了。他这个歌意思就是有爱在心里，但是我说也说不出来。
对，是说不出来，因为他们就是互相非常的互相支持、互相帮助，所以有一种感觉就是在心里面说不出来，不知道怎么去表达，所以用这首歌来形容他的心情。
嗯，所以也不自己唱，让对方自己唱，有意思。ดังนั้นนะคะก็เพื่อจะแสดงความรู้สึกก็เลยไม่ต้องร้องเองให้อีกฝ่ายร้อง
ไม่ถามหรอกว่าทำไมถึงเลือกเพลงนี้
เดี๋ยวถามก็อ่ะทำไมร้องเพลงนี้
ทำไมถึงเลือกใช่ไหมก็
ทำไมถึงเลือกให้อีกคนหนึ่งร้อง
เพราะว่าผมร้องเพลงไม่ได้
ขอบคุณครับไม่คือเพลงเนี้ยผมจะบอกว่าคือเหมือนคนที่พูดไม่เก่งแบบพูดไม่ค่อยถูกพูดไม่ค่อยออกแหละแต่คือลึกๆเนี่ยมีแต่ความรักที่มอบให้ทั้งนั้น
อ่า
ใช่ครับมอบให้ทั้งบาร์แล้วก็ทุกคนเลยครับ
他说他嗯
แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็คือเหมือนผมใหม่แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยคือผมยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่ค่อยเป็นนะ ยังพูดไม่ค่อยถูกมันเหมือนกับเพลงนะครับซึ่งมีเขาคอยสอนให้ผมพูดถูกหรือว่าให้ทำให้มันเป็นไปตามทุกอย่าง
อืม
นะ
อะไรประมาณนั้นครับ
他说因为在这个娱乐圈他也刚过来，然后做什么有时候也不太懂，但是还好有巴陪他，然后帮助他，所以他说不出来，他就可以说出来了。所以这也是其中的原因，他选择这首歌。โอ้โห ประทับใจมากครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากดังนั้นเราก็ก่อนที่จะนั่งซับน้ำตาร้องไห้ถัดไปดูคำถามถัดไปกันนะจ๊ะ
ครับผม
另一个问题
OK，好了，到第六个问题了，就是说他们第一次见面，觉得对方到底怎么样，就是怎么样是怎么样的一个人呢？
เอาละครับก็คือความรู้สึกครั้งแรกที่เจอกัน เป็นอย่างไร
ความรู้สึกครั้งแรกที่เจอกันนะคุณกันมาก
ความรู้สึกครั้งแรกที่เจอกันนะครับก็
ก็รู้สึกว่า
พูดไม่ค่อยออก
<laughs> นี่ไง ยังไง
ฉันว่าเธอเหมือนในละครจริงๆเว้ย
รู้สึกก็ตอนแรกก็ รู้สึกว่า งงๆครับ <laughs> งงๆครับว่าเฮ้ยใครเนี่ย
ใช่ งงฮะ เออมาทำอะไรอ่ะ
เออมากระโดดแบบเด้ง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 นะใช่ไหมฮะแล้วคราวนี้ผมก็ไปนั่งดูคือตอนนั้นน่ะเขาอยู่บนเวทีแล้วผมก็ไปนั่งดูด้านล่างเวทีผมก็นั่งพูดไม่ออกครับเพราะว่าเขากระโดดแบบเป็นจิงโจ้อยู่ในที่แบบซาบโยกสับอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวผมเต้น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 
ก็ประทับใจครับก็เท่ครับเท่ใช่ไหม หล่อเท่หล่อเท่สั้นๆนะฮะ
โอเค
还是说不出来的感觉，
对，还是说不出来的感觉。他说就是第一次见面，
เลยนะ
หล่อเท่หล่อเท่
就是看到吧在台上，小胖在台上跳舞跳来跳去，
也不知道他来干嘛了。
对，但是感觉很酷很可爱。
所以的话，就这个是他第一次对那个
见面的感觉一见钟情，一见如故。อ่ะคราวนี้กลับไปที่น้องบาสครับ
感觉。
ก็รู้สึกว่า อ่า
พูดไม่ค่อยออกเหมือนกัน
ไม่ครับ รู้สึกว่า ดีใจครับผมที่มีตอนที่ได้เจอครั้งแรกก็คือเหมือนเขามาแต่งหน้าเหมือนมาทำอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอเขาเพราะว่าเหมือนกับมีคนหน้าตาดีขนาดนี้มาอยู่ใน Star Hunter ครับผมเพิ่มอีกคนหนึ่ง
ธรรมดา
โอ้โห อันนี้จริงๆใช่ไหมฉันจะได้แปลเลย
จริงจริง
ต้องจริงๆสิครับ มีตรงไหนที่ไม่จริงครับ
โอเคได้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 我刚刚问他说是真吗？如果真货，我就直接翻译。
เยี่ยมมากเยี่ยม
他说遇到他很开心，为什么？感觉就是咱们 Star Hunter 有新的小帅哥过来参加了。โอเค
ครับผม
เรามาดูสิครับว่าแฟนคลับฟังดังนี้แล้วจะรู้สึกไง